สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก จะนำมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับวัวควาย นะครับช่วงสองสามวันนี้ก็มีพี่น้องปรึกษากันมาหลายท่านนะครับว่า วัวควายล้มบ้างเจอเป็นอุบัติเหตุบ้างแล้วเขาหลุด นะครับ เราจะ รักษากันอย่างไร หรือว่าจะดูแลกันอย่างไรนะครับ <coughs> ในกรณี วัวควายที่เขาหลุดนะครับ พี่น้อง อ่าพี่น้องไม่ต้องตกใจนะ มันก็จะมีอาการเลือดออกบ้างนะมันก็จะมีอาการเลือดออกโน่นนี่นั่นมันเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าเขาที่หลุดแล้ว อันนั้นเราเอาออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องครอบเอาไว้ นะไม่ต้องครอบเอาไว้ พี่น้องก็ใช้วิธีการ ใช้ยานะครับใช้ยาฆ่าหนอน บวกกับยาม่วงนะครับ ผสมกันแล้วก็เอาพอกลงไปบริเวณเขานะครับ เอาพอกลงไปบริเวณเขานั้นได้เลย นะจะทำให้ เลือดแห้งนะจะทำให้เลือดไม่ออก แต่ถ้ามันมีอาการตกมีเลือดออกเยอะ นะครับ ถ้าเลือดออกเยอะพี่น้องต้องใช้วิธีการห้ามเลือดด้วยการใช้ผงชูรสนะครับ ผงชูรสที่เรากินเนี่ยแหละครับ ไม่ต้องผงชูรสดีก็ได้ นะเป็นผงชูรสที่เราทำกับข้าวนี่แหละอ่าเอาโปะโปะหนาๆไว้เลือดเลือดจะแข็งตัวเร็วนะครับ เลือดจะแข็งตัวเร็ว เพราะฉะนั้นวิธีห้ามเลือดภายนอกที่ดีที่สุดสำหรับวัวควายถ้ามีการเป็นแผลมีเลือดออก ให้พี่น้องพิจารณาใช้ผงชูรสเป็นลำดับแรกนะครับ เพราะผงชูรสจะเป็นยาที่ทำให้ลิ่มเลือดแข็งได้เร็วที่สุด และก็จะได้ผลดีที่สุดนะครับ ส่วนอาการอักเสบนะครับ อาการอักเสบพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับ มันเป็นการอักเสบภายนอก เราใช้ยาผงฆ่าหนอนร่วมกับ ยาม่วงก็เอาอยู่นะครับ ใช้เวลาไม่กี่วันก็หายแล้วครับ ควายของผมเองนะครับ ก็เคยมีประวัติชนกันแล้วเขาหลุด นะพอใช้ระยะเวลาสักประมาณ ครึ่งปีประมาณหกเดือนนะครับ เขาเขาจะงอกขึ้นมาใหม่นะเขาก็จะแข็งเป็น เป็นเขาใหม่ แต่ก็ไม่ได้สวยเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่ไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะมีเปลือกเข้ามาหุ้มแกนแค่นั้นเองเข้ามาหุ้มแกนกระดูกที่ขาวๆนั่นแหละครับ ก็จะมีชีวิตอยู่ได้สบายดี เพียงแต่ เขาที่งอกมาใหม่ มันจะไม่สวยเหมือนเดิมแค่นั้นเอง มันก็อาจจะ สั้นกว่าข้างที่ปกตินะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เหมือนเดิม ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็เป็นแม่พันธุ์ได้เหมือนเดิม แต่ถ้ากรณีอุ้มท้องนะครับ ถ้ากรณีเขาหลุดแล้วอุ้มท้อง มันจะเกิดอาการเจ็บปวดแล้วจะแท้งลูก พี่น้องจะต้องใช้ยาฉีดช่วยเขาด้วยนะครับ เป็นยา ถ้าอุ้มท้องจะต้องใช้ยาบูตาซิล ใช้ยาบูตาซิลยาแก้ปวดลดบวมฉีดช่วยเขานะครับก็ดูตามน้ำหนักมันใช้ อัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบนะครับหนึ่งต่อยี่สิบเราก็ดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่เราก็ฉีด วันละครั้งประมาณสัก สองถึงสาม วันติดต่อกันนะครับก็ อาการปวดก็จะ ไม่ส่งผลให้แท้งลูกนะพี่น้องดูแลกันให้ดีดูแลกันให้เป็นก็จะไม่สูญเสีย โอกาสอุบัติเหตุเขาหลุดเกิดขึ้นได้เสมอนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบางคนก็ต้องเจอนะครับบางคนอาจจะไม่เจอ ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าถ้าเจอแล้วไม่ต้องตกใจนะพี่น้องนะเจอแล้วไม่ต้องตกใจดูแลให้ดีตั้งหลักให้ดีแล้วรักษาค่อยๆรักษาเดี๋ยวก็หายครับนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ถูกใจก็กด dislike นะครับซึ่งเราบังคับกันไม่ได้นะครับฝากดูแลช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เรื่องเขาหลุดนะครับสวัสดีครับ